สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่นาอีกแล้วเนาะ วันนี้พี่นาก็ มารีวิวอาหารนะลูกสมุนในฟาร์มให้พี่ๆน้องได้รับชมกันนะคะ นี่มันเป็นเรื่องของคนรักสัตว์เลี้ยงเนาะ อันนี้ก็เป็นอาหารแมวนะ อาหารของสามแสบนะคะกินยี่ห้อไหนก็ไม่ถูกค่ะกินกินถูกอยู่ยี่ห้อนี้เขาก็ดีเหมือนกันนะ เออยี่ห้อบางแพงกินแล้วท้องเสียนะคะกินข้าวกินปลาอะไรก็ท้องเสียแต่ว่ากินอาหารตัวนี้นี่โอ้โห อ้วนท้วนสมบูรณ์สดชื่นค่ะแข็งแรงไม่มีอะไรเลยเนาะอันนี้พี่นาก็จัดมาให้เขาเนาะก็ถูกดีนะคะทุกคน ก็ สิบกิโลนะสิบกิโลสามร้อยกว่าบาทนะคะ เนี่ยอยู่ที่สามร้อยกว่าบาทนะประมาณสามร้อยห้าสิบนะ เนี่ยเจ้าเหมียวของพี่นาเนาะสามแสบของพี่นาก็อร่อยอร่อยกันนะคะขนเป็นมันเลยนะนี่อืม เขากินถูกนะยี่ห้อนี้นะคะนี่ยังไม่พอนะทุกคน ก็จัดทรายมาให้ด้วยนะคะทรายเนี่ยกระสอบละร้อยยี่สิบบาทเนาะ อันนี้วันนี้วันนี้ไปดูไปเจอร้านที่ถูกเนาะปกติพี่นาซื้อร้อยหกสิบเนาะร้านนี้ขายร้อยยี่สิบบาทเองทุกคน เนี่ย รสเลมอนด้วยนะอือหือ <laughs> เอ้ยไม่ใช่รสเลมอนพูดผิด <laughs> กลิ่นเลมอนทุกคนกลิ่นเลมอน นี่เห็นไหม ดับกลิ่นได้ดีเลยนะคะสำหรับ ทราย ของสามแสบนะทุกคน อ้าวต่อไปก็จะเป็นอาหารกระต่ายนะคะอาหารกระต่ายพี่นาปกติพี่นาจะซื้อยกกระสอบใหญ่เลยแต่ตอนนี้กระต่ายมันเหลือน้อยลงแล้วพี่นาก็จัดเป็นถุงขนาดนี้นะเนี่ย ถุงนี้ก็ประมาณเท่าไหร่นะ ยี่สิบห้าบาทหรือไง น่าจะนะเนี่ยก็ เขาไม่ได้กินอาหารนี้อย่างเดียวนะเขากินผักบุ้งกินผักด้วยนะพี่นาก็เลยจัดมาแค่สามถุงก่อนนะคะไม่พอเขาว่ากันเนาะเป็นบางครั้งบางทีเมียมีอ่าผักบุ้งมีผักอะไรเยอะแยะเขาก็ไม่ค่อยเปลืองอาหารเม็ดเท่าไหร่สำหรับกระต่ายนะคะ ต่อไปนะอันนี้ก็จะเป็นอาหารนกหงส์หยกค่ะทุกคนอันนี้จะเป็นมิลเลตนะเนี่ยกระสอบหนึ่งเนี่ยอ่า อยู่ได้ประมาณสองสองเดือนสามเดือนนะ อืมใครจะเหมือนพี่นาบ้างนะเลี้ยงก็ ไม่ได้ขายนะคะแต่ว่าต้องซื้ออาหารให้กินอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยช่วงนี้นกก็ถูกมากเลยนะคะแต่อาหารแพงๆเนี่ยทุกคนมันเป็น millet นะ millet แบบว่าสีขาว ไม่ผสมนะคะถ้าผสมจะแพงกว่านี้แต่เจ้ากรรมเอ้ยนกของพี่นา ไม่กินผสมนะคะกินแบบว่า millet สีขาวอย่างเดียวเลยก็จะถูกกว่านะคะโอ้เหมือนเขาช่วยพี่นาเนาะ ถ้าเกิดผสมมาหลายๆอย่างอะไรล่ะมะม่วง เจ้าเลิฟเบิร์ดเรียกใหญ่เลยนะคะ เนี่ย ก็ถูกนะอย่างนี้ก็อยู่ที่ก็ไม่ถูกนะแพงเลยแหละอยู่ที่ แปดร้อย แปดร้อยเท่าไหร่นะพี่นาคิดรวมมาพี่นาก็ลืมแล้วแปดร้อยกว่าบาทแปดร้อย แปดร้อยแปดสิบหรือประมาณนี้นะคะทุกคนเนี่ย พี่นาก็ซื้ออาหารสัตว์เลี้ยงที่พี่นาซื้อประจำเนี่ยกระสอบหนึ่งนะเนี่ย โอ้ยก็หลายเดือนนะสองสามเดือนประมาณนั้นก็คุ้มค่ะดีกว่าเรามาซื้อแบบว่าเป็นถุงน้อยๆถุงน้อยๆนะเขาก็ชั่งอยู่ที่ อ่าถุงละสี่สิบบาท อันนี้เฉลี่ยแล้วนะคิดแล้วบวกลบคูณหารออกมาแล้วนะ ถ้า ซื้อเป็นถุงเป็นกิโลก็อยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าบาทนะคะ ก็ถูกกว่าถูกกว่าที่เราจะมาซื้อเล็กๆน้อยๆเพราะว่านกเกือบร้อยตัวนะคะทุกคนเนี่ยพี่นาก็มารีวิวให้ชมเนาะสำหรับคนรักสัตว์เลี้ยงมะม่วง เป็นอะไรเนี่ยมะม่วงเนี่ย เจ้ามะม่วงเลิฟเบิร์ดของพี่นาดื้อดื้อจะออกมาเดินค่ะ พอลาออกมาเดินเขาก็จะไม่ค่อยยอมกินอาหารนะเพลินพี่นาก็ไม่ค่อยเอาออกดูเรียกใหญ่เลย นะคะเนี่ย วันนี้ก็ไปจัดมานะทุกคน หมดนี่ก็ประมาณพันกว่าบาทค่ะ มันจะไม่ได้ซื้อทุกเดือนนะทุกคนสำหรับอาหารนกเนี่ยก็จะเว้นหลายเดือนนะแต่ว่าเนี่ย ก็จะบ่อยเหมือนกันเนี่ยยิ่งโตก็ยิ่งใช้เยอะนะคะ เพราะว่าพี่นาเลี้ยงเจ้าสามแสบของพี่นาเป็นระบบปิดนะไม่ใช่ให้วิ่งออกนอกบ้านไปอึไปฉี่ตรงไหนก็ไม่รู้อะไรประมาณนั้นพี่นาเลี้ยงแบบอยู่ในบ้านนะคะทุกคนก็ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษนะอาหารกินอาหารเม็ดอย่างเดียวนะคะพี่นาไม่ได้ให้อาหารอื่นลองให้อาหารอื่นแล้วอ้าวหมูปิ้ง หมูปิ้ง หมูปิ้งเห่ากระรอกแกทุกคนกระรอกมากินขนุน อ่ะพี่นาก็ให้เขากินอาหารเม็ดอย่างเดียวเพราะว่าเคยขยำปลาทูให้กินแล้วท้องเสียค่ะเออเขากินอาหารเม็ดเนี่ยเขาแบบว่า ดีต่อสุขภาพเขาอะเออพี่นาก็เลยให้อาหารเม็ดอย่างเดียวเนี่ยทุกคนเนี่ย ก็หอมนะคะหอมหอม แต่ว่าเออมันก็ จะถูกกว่ายี่ห้ออื่นๆนะ เออยี่ห้อแพงๆก็ลองมาแล้วค่ะกินไม่ถูกอุ้ยเหมือนเขาช่วยพี่นาเนาะกินของถูกแบบว่าดีต่อสุขภาพค่ะแมว เจ้าสามแสบของพี่นานะคะดีดีค่ะ นี่ จ้าพี่นาก็มารีวิวให้ชมเนาะสำหรับใครที่คิดจะซื้อเนาะ เนี่ยนะคะ อันนี้อยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบอันนี้ แปดร้อยห้าสิบหรือแปดร้อยแปดสิบจำไม่ได้นะคะ อันนี้ถุงหนึ่งประมาณยี่สิบห้าบาทอาหารกระต่าย อันนี้ทรายแมวอยู่ที่ร้อยยี่สิบปกติเนาะไปซื้ออีกร้านหนึ่งร้อยหกสิบซื้อร้อยหกสิบมาถ้าตั้งนานทุกคน เพิ่งมาเจอร้านนี้ร้อยยี่สิบอุ้ยตายเขาบอกเขาขายร้อยยี่สิบมาตั้งนานแล้ว อ่าจ้ะ จ้า และพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะสำหรับคนรักสัตว์เลี้ยงเหมือนพี่นาก็ อืม เห็นแบบนี้แล้วก็เนาะ คนรักสัตว์เลี้ยงนะคะทำได้ทุกอย่างนะ เพื่อสัตว์เลี้ยงอันเป็นที่รัก <laughs> กินมากกว่าเราอีกนะเนี่ย <laughs> จ้า แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ